สวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่กับร้านสงเกษตรยนต์สาขาโคกสูงอีกแล้วครับท่านพาทุกท่านมาดู 110i นะครับตัวท็อปมีหลาย ๆ ท่านคอมเมนต์ถามว่าราคาอยู่เท่าไหร่ บอกเลยนะครับ ตอนนี้บอกราคาโคตรว้าวอะ จากราคา 489 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะล่าสุดที่ผมถ่ายคลิปตัวท็อป 2023 นะครับ 489 ตอนนี้อยู่ 45999 ลดลงไปประมาณ 2,000 กว่าบาท โอ้โหเพื่อนๆใครสนใจมาดูได้นะครับ ตอนนี้มีตัวท็อปมีทุกสีเลย แต่นี้ผมเอาสีแดงมาให้ดูนะครับ ผมจะบอกให้ ดูคร่าวๆแล้วกันเนาะ เพราะว่าอันนี้ผมจุดสังเกตนะครับ เพราะว่าตัว 2023 กับตัว 2024 นะครับ สีนะครับรูปทรงดีไซน์นะครับบล็อกเครื่องยนต์ มันจะใช้ตัวเดิมหมดเลยนะครับ แต่ผมมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมคิดว่าหลาย ๆ ท่านคงไม่ได้สังเกตนะครับ ยางนะครับสำหรับยางตัว 2024 นะครับ อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับว่า Honda เขาจะใช้มาทุกสีหรือเปล่านะครับ หรือว่าเป็นแค่ช่วงผลิตนะครับ ผมไม่ชัวร์นะ นี่ ยางเป็นของดูโรนะครับ แล้วจะเป็นลายไม่เหมือนเดิมด้วยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว 2023 ดูเพื่อนๆดู เป็น V Rubber นะครับ อันนี้คือผมจุดสังเกตนะ เป็น V Rubber กับ IRC นะครับ นี่ มาดูอีกจุดหนึ่งนะครับ พาเพื่อนมาดูก่อนนะครับ มีทุกสีเลย ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 2023 นะครับ ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็น V Rubber นะครับ ส่วนตัวสีน้ำเงินตัวนี้ มันเป็นดูโรหมดแล้วนะครับ IRC ไม่มีเลยนะครับ ตัวท็อปไม่มี IRC เลย จะเป็น V Rubber นะ 2023 แต่ตัวใหม่ จะเป็นดูโรทั้งหมดนะครับ เป็นยางยี่ห้อของดูโร อ่ะดูไกลๆนะครับ นี่นะครับ ล้อหน้า 70 90 ก17นะครับล้อหลัง 80 90 ก17นะครับ แต่สี ไม่แตกต่างนะครับ แตกต่างแค่ยางแค่นั้นเอง อันนี้คือจุดสังเกตนะผมไม่ชัวร์นะครับ เพราะว่าผมมาดูหลายรอบแล้วนะครับ ตัวท็อปนะครับ ผมก็สงสัยว่า เอ๊ะทำไม มันเหมือนกันเลย เหมือนกันจังนะครับ แทบจะไม่มีความแตกต่างเลย เอ้ยอีกจุดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสีของหน้าปัดเรือนไม้นะครับ ดูนะ สีของหน้าปัดเรือนไม้นะครับ อันนี้เป็นสีขาวแดงนะ สีขาวแดงนะครับ เบาะแดงเหมือนกัน ดูหน้าปัดเรือนไม้นะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ ส่วน 2023 เป็นสี ฟ้านะครับสติกเกอร์เป็นสีฟ้านะครับ ค่อนข้างจะมองยากนิดนึงนะเพื่อน เพราะว่าอยู่ในช่วงการผลิตนะครับอยู่ในช่วงการผลิตอันนี้ไม่รู้ผลิตช่วงไหนนะ อันนี้ผลิตช่วง30นะครับสิงหาคม66นะครับ อันนี้15พฤศจิก66ผมสังเกตนะ อีกรอบหนึ่ง อาจจะพูดผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับ ช่วงที่เป็นรถปี2024นะครับหรือ2567นะครับ จะใช้เป็นยางดูโร่ นะครับทั้งหมด หรือเปล่าเราไม่ชัวร์นะเดี๋ยวรอรถสีอื่นมาก่อนนะครับแต่ผมสังเกตดู ทางนู้นก็เป็นดูโร่เหมือนกันนะครับ ส่วนทางนี้ สีแดงเป็นดูโร่ทั้งหมดเลยนะครับ ผมคิดว่านะน่าจะเป็นรถที่ผลิตในช่วงปี 2567 หรือ 2024 นะครับใช้เป็นยางดูโร่ทั้งหมด ส่วนสีโช้คเครื่องยนต์อะไรพวกนี้ครับใช้ตัวเดิมทั้งหมดเลย แล้วก็จะมีจุดหน้าปัดแค่นั้นเองนะครับตอนนั้นก็ ไม่มีความแตกต่างมาดูราคานะครับราคาตอนนี้อยู่ 45999 นะครับ 45,999 บาท วันรับรถใช้เงิน0 บาทนะครับส่ง24งวดก็ 3,053 นะครับ ถ้าส่ง36ก็ 2,259 48งวดก็ 1,871 นะครับถ้าใช้เงิน 3,000 วันรับรถนะ ส่งถูกสุดก็ 1,679 นะครับ ถ้าวันรับรถใช้เงิน 6,000 บาทนะครับส่งถูกสุดก็ 1,583 นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับรถ 110i นะครับ ไม่ว่าจะเป็น 2023 2024 นะครับมีทั้งหมด4รุ่นย่อยนะครับรุ่นเริ่มต้นนะครับให้สังเกตแต่ให้เราสังเกตที่ดรัมเบรกหน้านะครับ ตัวรองท็อปในตัวที่2นะครับ ให้สังเกตที่ ไม่มีสตาร์ทมือนะครับตัวท็อป แต่เป็นล้อซี่ลวดนะเป็นดิสเบรกหน้าดรัมเบรกหลัง ถ้าตัวรองท็อปนะครับให้เราสังเกตอยู่ที่สตาร์ทมือนะครับจะเหมือนตัวที่2เลยเหมือนกันทุกอย่างนะครับซี่ลวดจานดิสนะครับ เหมือนทุกอย่างเนี่ยแต่ถ้าตัวท็อปนะครับจะเป็นล้อแม็กที่ผมถ่ายนะครับก็จะมีทั้งหมด4สีนะครับมีสีน้ำเงินสีแดง สีดำแดงแล้วก็สีขาวแดงนะครับ นี่ใครสนใจก็มาดูได้นะครับฝากเบอร์ด้วย 0624174975 ทั้งเฟซทั้งไลน์นะครับติดต่อมาได้เลย โอเคนะครับ ก็สังเกตที่ยางเนี่ยผมว่านะจุดสังเกตก็จะมีที่ยางเนี่ยที่หลักๆยางกับหน้าปัดเรือนไมล์ครับ เนี่ยครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นตัวเลขสีแดงนะครับ เดี๋ยวผมไปดูสีน้ำเงินก่อนนะครับหน้าปัดเรือนไมล์จะเป็นสีแดงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นยางดูโร่เหมือนกัน หรือว่าขึ้นอจริงๆด้วยครับเพื่อนๆ เป็นสีแดงทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แต่ผมก็งงว่าสีขาวคันนั้นแหละ ทำไมหน้าปัดเรือนไมล์เป็นสี ฟ้านะครับ เนี่ย เอากันง่ายๆเลยสังเกตแค่หน้าปัดเรือนไมล์กับยางแค่นั้นเอง รถที่เป็นปี 2024 นะครับ ถ้าเป็นสีฟ้าก็จะเป็น 2023 นะครับ อ่ะโอเคนะ น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับที่นี้ก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็พูดผิดประการใดก็ขออภัยด้วยกันนะเพราะว่า รถมันเหมือนกันมากนะครับเหมือนกันทุกจุดเลยค่อนข้างจะ ดูยากนะว่าจะเป็นสติกเกอร์นะครับ ก็คล้ายๆกันเลยครับ ชุดสีนะครับสีตัดอะไรเหมือนกันเลยครับ ไม่มีความแตกต่างเลยโอเคนะครับตอนนี้ก็ขอบคุณครับ